นมทุกนมเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับการทำชีสเสมอไป มันจะมีคุณภาพและคุณสมบัติบางประการที่เหมาะกับการทำชีสเท่านั้น อาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงเพื่อให้ได้รสชาติของนมหรือคุณสมบัตินมแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นเสน่ห์ของอาร์ติซาน เอาเข้าจริงพี่ก็ไม่ได้กินชีสนะเพราะเป็นคนไทยก็ไม่ได้กินทุกวันหรอก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พี่ปรารถนาให้เขามีความสุข คนที่ได้กินจะต้องยิ้ม ถ้าเขามีความสุขอยู่แล้ว หลังจากที่ได้กินชีสของพี่ความสุขของเขาจะต้องเบ่งบาน ถ้าเกิดว่าเขามีความทุกข์หลังจากที่ได้กินชีสนี้ ขอให้ความทุกข์มันบางลง มันจางลง แม้ว่าปัญหามันจะยังอยู่ พี่หวังว่าพี่จะเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียพราว สวัสดีค่ะ ไก่-รัชนิกร ศรีคงค่ะ เป็น cheese maker อยู่ที่ Little Goat Farm จังหวัดนครปฐมค่ะ ก็เริ่มต้นจากมันเป็นฟาร์มสำหรับงานวิจัยเนาะ เป็นเลี้ยงสัตว์สำหรับการทำวิจัย ปอตรีพี่เรียนสัตวแพทย์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปอโทก็เรียนเกี่ยวกับสัตวแพทย์ ปอเอกก็เรียนเกี่ยวกับสัตวแพทย์ สัตวแพทย์การทำฟาร์มมันเป็นของคู่กัน ฉะนั้นเนี่ยการทำฟาร์มอ่ะก็จะอยู่ในในวิสัยทัศน์ที่เรามองเห็นได้อยู่แล้ว เราก็จะเข้าใจงาน แต่ตอนที่จบโทเนี่ยเริ่มมีคำถามแล้วว่าแล้วมันจะยังไงต่อ พี่ก็หวังว่าผลงานวิจัยของพี่จะมีเอฟเฟกต์บางอย่าง แต่ปรากฏว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย มันก็คือนิ่งสนิท แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่เรียนปอเอกไปแล้ว แล้วพอเรียนไปสักครึ่งทางแล้วล่ะ เราก็เริ่มมีคำถามมากขึ้น แล้วก็เกษตรกรเริ่มที่จะกล้าพูดคุยกับเรามากขึ้น แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้เราอะมาคุยเรื่องที่มันได้ตังค์ เพราะว่าตอนนั้นพี่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับไวรัสในแพะ พี่ก็กลับมานั่งคิดว่าเฮ้ยมันจริงอะสิ่งที่เขาพูดนี่มันจริงมากนะ แล้วถ้าเขาไม่จริงใจกับเรานะ เขาไม่พูดประโยคนี้หรอก แต่ว่ามันเจ็บมากนะ เจ็บมากเลยอะเพราะว่าพี่ทุ่มเทกับงานวิจัยมากๆอะทำงานแบบไม่มีวันหยุด ก็คุยกับ advisor advisor ก็บอกว่าเขาไม่ต้องการอะไร เขาต้องการแค่ทำงาน แล้วก็คืนบางอย่างให้กับสังคม พี่ก็ไม่เข้าใจ พี่ก็ถามเขาว่าสังคมเป็นใคร พี่ก็มาคุยกับสามี สามีก็บอกว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาไม่ได้ดื่มนมแพะกันนะ เขาใช้ทำชีสทั้งหมด แล้วชีสนมแพะเนี่ยก็เป็นชีสที่พิเศษกว่าชีสนมวัว หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มอ่านเลย เริ่มศึกษาทันทีแบบว่าพอเธอพูดจบปุ๊บฉันแบบเปิดคอมค้นอ่าน แล้วก็ลงมือทำ เราเข้าใจนะว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่เหนื่อย แต่เราเพิ่งรู้ว่าเป็นเกษตรกรมันเหนื่อยขนาดนี้ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยจนกระทั่งได้ได้เจอนี่แหละ ถึงรู้ว่าอู้ อืม ชีสที่เราทำอะค่ะมันจะเป็น artisan ชีสมัน artisan ตั้งแต่นมการจัดการฟาร์มเนาะเชื้อที่ใช้อะมันเป็น local คือ concept มันคือไทย artisan ชีสเป็นไทยเนี่ยไทยตั้งแต่ความเป็น local ของเรา ทุกขั้นตอนของการผลิตเนี่ยมันถูก modify ขึ้นมาในพื้นที่นี้ เพราะว่าด้วยความที่พี่ไม่เคยไปเมืองนอก ไม่เคยเรียนเมืองนอก ไม่เคยรู้เรื่องชีสที่เมืองนอกว่าฝรั่งเขาทำอะไรยังไงอ่ะพอเราไม่มีกรอบอ่ะมันก็ง่ายที่เราจะคิดสร้างสรรค์ให้มันนอกกรอบ อะไรก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเสมอ นมทุกนมเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับการทำชีสเสมอไป มันจะมี คุณภาพและคุณสมบัติบางประการที่เหมาะกับการทำชีสเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยพอพี่เป็นสัตวแพทย์อ่ะพี่รู้อยู่แล้วว่าทำยังไงถึงจะได้นมมาใช่ไหมพี่ก็จะเข้าใจ ว่าการเลี้ยงเชื้อคืออะไรแบคทีเรียทำงานกับอาหารอาก้าอะไรยังไงประมาณเนี้ยมันทำให้พี่สามารถเชื่อม จุดสู่จุดได้ อาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงเพื่อให้ได้รสชาติของนมหรือคุณสมบัตินมแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นเสน่ห์ของ artisan เขาถามว่าเริ่มศึกษานานแค่ไหนนานชนิดที่สามีพี่บอกว่าชีสที่เธอขายได้ตอนนี้ยังไม่เท่ากับชีสที่เธอทิ้งลงถัง หมักทำปุ๋ยเลย พี่ก็เรียนรู้มาตลอดมันไม่มีครั้งไหนที่ที่เราจะสำเร็จไปได้ตลอด มันมีความล้มเหลวรอเราอยู่เนืองๆท้อแท้หรือว่าหมดแรงเนี่ยมีมีเกิดขึ้นอยู่เสมอๆแต่ว่าทุกครั้งที่ ลูกค้า ส่งข้อความมาหรือลูกค้า contact มาแล้วก็บอกว่าเออขอบใจนะชีสอร่อยมากฉันหายคิดถึงบ้านเลยอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าความสุขของเธอมันสะท้อนมาที่ฉันแล้วทำให้ฉันมีพลังวิเศษที่จะลุกขึ้นมาสิ่งที่ทำอยู่มันมีคุณค่าอะไรเงี้ยเราก็ไปได้พี่รู้แค่ว่าพี่อยากจะ ขายชีสให้กับคนที่เห็นคุณค่าเดียวกันกับเรา เอาเข้าจริงพี่ก็ไม่ได้กินชีสนะเพราะเป็นคนไทยก็ไม่ได้กินทุกวันหรอกการค้าขายชีสของพี่อ่ะมันไม่ใช่ว่าเธอเอาชีสไปแล้วเธอเอาเงินมาแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พี่ปรารถนาให้เขามีความสุขถ้าเกิดว่าเขามีความทุกข์หลังจากที่ได้กินชีสนี้ขอให้ความทุกข์มันบางลงมันจางลงแม้ว่าปัญหามันจะยังอยู่พี่ไม่ได้มองความสำเร็จเป็นเป็นอย่างอื่นความสำเร็จก็คือความสำเร็จมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นแต่พี่สนใจระยะระหว่างทางมากกว่าแล้วก็พี่คิดว่ามันควรจะใช้คำว่าเป้าหมาย เป้าหมายของเรามันจะขยับไปเรื่อยๆตามจังหวะของชีวิตมันไม่ได้แปลว่ามันจะมีสิ่งนี้อยู่อย่างมั่นคงตลอดไปแล้วก็มันจะต้อง ไม่ล้างผลาญอะ ไม่ทำลายล้างทรัพยากรธรรมชาติล้างผลาญโลกใบนี้ ความสุขในวันนี้ น่าจะเป็นลูกค้ากับสัตว์เลี้ยงของพี่อ่ะก็คือแพะในฟาร์มอ่ะ เออเขาก็จะดีใจทุกครั้งที่เจอพี่ เวลาที่พี่กลับมายังไม่เดินเข้าบ้านนะเดินขึ้นคอกแพะก่อนอะไรเงี้ยมันเหมือนกับแบบ เออฉันรักเธอเดี๋ยวฉันทำงานหนักเดี๋ยวฉันหาเงินมาเลี้ยงดูเธอเองขอให้เธอทำหน้าที่ของเธอในฟาร์มมีความสุขอยู่ในฟาร์มแล้วเดี๋ยวที่เหลือฉันจะดูแลและรับผิดชอบ เออเราก็รู้สึกว่า มันมีคุณค่าที่เราทั้งสองฝ่ายให้คุณค่าในสิ่งเดียวกัน